ตอนนี้เราไม่อยากทานอะไรที่มันหวานๆแล้วนะคะ ตัวนี้เชียร์ครูวรรณเชียร์ตัวนี้ค่ะ ครูวรรณเอาตัวนี้มาตกเพื่อนๆที่ต้องการลดน้ำหวานน้ำอัดลมชานมไข่มุกอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ ถ้าเราอยากลดพวกนี้นะคะเราลองหาเครื่องดื่มที่มันแบบทดแทนในเรื่องของการแบบให้ความสดชื่นกับร่างกายซึ่งนะคะตัวนี้นะคะเพื่อนๆอาจจะงงว่าแล้วมันทดแทนยังไงมันเป็นเครื่องดื่มยังไงมันเป็นซองๆแบบนี้นะคะก็ตัวซองๆแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆมันคือเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะตัวนี้คือคลอโรฟิลล์ CO นะคะคลอโรฟิลล์ของกิฟฟารีนนะคะ1ซองให้เพื่อนๆผสมน้ำ 1.5 ลิตรขวดใหญ่ๆเลยนะคะแนะนำว่าให้ชงในน้ำเย็นนะคะหรือไม่ก็ชงเสร็จนะคะเอาไปเข้าตู้เย็นนะคะแช่ดื่มเย็นๆสดชื่นนะคะนอกจากในเรื่องของการให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นทดแทนการที่เราดื่มน้ำหวานแล้วนะคะครูวรรณอยากจะบอกว่าตัวนี้ดีกับสุขภาพมากๆเพื่อนๆไปค้นดูในเน็ตได้เลยนะคะสรรพคุณของเขานี่เยอะมากๆนะคะสามารถดื่มได้ทุกวันดับกระหายคลายร้อนค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญมันดีกับร่างกายดื่มแล้วดีกับผิวพรรณค่ะครูวรรณชอบตรงที่ว่ามันดูแลในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะช่วยขับสารพิษได้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะในเรื่องของสารพิษตกค้างหรือว่าโซเดียมสะสมนะคะลองทานดูนะคะคลอโรฟิลล์จากกิฟฟารีนนะคะ